เยี่ยมมากเลย วนอยู่กับเรื่องหอยเนี่ยนะ ไม่ได้ไปไหนมากเลยอ๋อเมื่อกี้หอยอันนี้หำโอเคเพราะเมื่อกี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง มีผัวอยู่แล้วแต่รักชู้มากกว่าแต่เลิกกับผัวไม่ได้เพราะผัวรวยอ๋อแต่ชู้หล่อ ผัวหล่อแต่จน ต้องทำยังไงดีคะ โอ้ยกูเหนื่อย คือเอาสักคนหนึ่งจะเอาอะไรจะเอาหำหรือจะเอาเงินเลือกเอา คือเราไม่สามารถจะเอาทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ในบริบทเราถูกต้องป่ะ เพราะผัวที่เรามีอยู่เนี่ยมันรวย แต่ไอ้ผัวที่อยากได้เนี่ยมันดันจนไอ้ชู้เนี่ย เราจำไว้สามีภรรยาเนี่ยถ้าเราตกลงปรงใจกันแล้วเราต้องไม่ประพฤตินอกใจต่อกัน การที่เราไปมีชู้เนี่ยเรียกว่าการทำเลวทำชั่วต่อสามีของตนเอง นี่ในบริบทนี้นะเรากำลังทำความชั่วอย่างยิ่งสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับสามีของตนคำถามคือเราเป็นคนเลือกเขาด้วยตัวเราเองไหมเลือก แม้เราจะไม่ได้เลือกตัวผู้ชายแต่เราเลือกเงินของเขานั่นก็เรียกว่าเลือกเพราะเราตกลงปรงใจแล้วว่าเราจะยอมรับตามบริบทนี้ว่าเมื่อเราเลือกผู้ชายคนนี้เพราะเราเห็นแก่เงินเราก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยการไม่พึงพอใจต่อรูปร่างหน้าตาของสามีของเราเพราะเราปรารถนาสามีที่มีเงิน เราไม่ ได้ปรารถนาสามีที่หน้าตาดี คำถามคือทำไมเราไม่ไปหาคนที่หน้าตาดีพร้อมกับความรวยมีทั้งรูปทรัพย์แล้วก็มีทั้งเงินทองอันเป็นทรัพย์เนี่ยทำไมไม่หาทั้งสองอย่างตั้งแต่ต้นทำไมถึงหาได้แค่นี้ เพราะรู้สึกว่าเรามีตัวเลือกดีที่สุดคือแค่นี้เราก็เลยไปจับปลาสองมือแก่แต่รวยแต่อีกคนนึงหล่อแต่จน เราก็พยายามจะเอาทุกอย่างเนี่ยมากลับไว้จับปลาสองมือสุดท้ายมันจะไม่เหลือมืออะไรให้แก้ปัญหาเลยนะเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นอาจจะหลุดทั้งสองอย่างเลยก็ได้มันจะไม่เหลืออะไรในชีวิตเราต่อไปได้เลยเพราะฉะนั้นสุดท้ายวิธีการทำดีที่สุดคือกลับไปอยู่กับสามีพึงพอใจในสามีที่ตนเองเป็นคนเลือกมา เราอย่ามาพูดว่าแก่หรือหล่อเพราะอะไรสุดท้ายเราเป็นคนเลือกถ้าเราไม่รู้จักพออยากได้ทั้งสองอย่างก็ต้องเลิกจากผัวแก่แต่จนแต่รวยแล้วก็เลิกกับผัวหล่อแต่จนแล้วให้ไปหาผัวหล่อและ รวย แทนเลิกซะง่ายนิดเดียว ง่ายก็คือเลิกกับทั้งสองคนแล้วไปหาเอาใหม่มันจะได้ไม่มีอะไรผิด ตัดสินใจเลิกตั้งแต่วันนี้แล้วไปหาใหม่มันจะไม่มีอะไรผิดเลย แต่ถ้ายังคงคาราคาซังแบบนี้เรียกว่าประพฤติผิดในกาม ประพฤตินอกใจต่อสามีภรรยาของตนเอง นะเพราะนั้นตั้งสติดีวันหนึ่งมันเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นมาก็จะมานั่งร้องไห้น้ำตาไหลเพราะหอยกระหำอยู่นี่นะ สุดท้ายก็เดินออกจากเรื่องพวกนี้ไม่ได้สุดท้ายตัวเองก็ต้องทุกร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ดีเพราะนั้นอย่าไปสนใจกับเรื่องพวกนี้มากกลับไปมีสติแล้วกลับไปรับผิดชอบการทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะของภรรยา